เป็กกี้โพสต์แล้วหลังมีภาพฐากูร อดีตสามีควงสาวสวยปริศนา ลั่นชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ เป็กกี้โพสต์แล้วหลังมีภาพฐากูร อดีตสามีควงสาวสวยปริศนา ลั่นชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ เลือกที่จะอยู่ในโซนสบายใจค่ะ ชีวิตช่วงนี้คือดีมากๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัย และมุ่งโฟกัสไปยังสาวสวยปริศนาขึ้นมาทันทีเมื่อดาราหนุ่มณัฏฐ์ เทพหัสดิน โพสต์ภาพรวมตัวแก๊งปั่นจักรยานด้วยกัน และยังจัดฉลองวันเกิดให้กับฐากูร อดีตสามีของเป็กกี้ ศรีธัญญาที่เพิ่งเลิกรากันไป โดยณัฏฐ์ เทพหัสดินได้เขียนแคปชั่นข้อความอวยพรวันเกิด แต่ภาพนี้ทำเอาหลายคนโฟกัสผิดจุด เมื่อมีสาวสวยมายืนอยู่ข้างกายหนุ่มฐากูร ทำให้หลายคนโฟกัสไปยังสาวสวยปริศนาคนนี้ว่าเป็นใครกันแน่ โดยชาวเน็ตยังมาส่อง ไอ จี ของสาวเป็กกี้ด้วยเช่นกัน โดยพบ ไอ จี ของสาวเป็กกี้ โพสต์ภาพที่เคยออกรายการให้สัมภาษณ์ข้อความว่า ถ้าเราเจอผู้ชายเจ้าชู้ เวลาเราไปทำงานเราจะระแวง และงานอย่างเรามันต้องใช้สมอง ถ้าต้องมาระแวงแบบนี้ไม่มีดีกว่า นอกจากนี้เป็กกี้ยังโพสต์แคปชั่นด้วยว่า เลือกที่จะอยู่ในโซนสบายใจค่ะ ชีวิตช่วงนี้คือดีมากๆ มีความสุขมากๆ สบายใจมากๆ ในแต่ละวันคือยิ้มเยอะมากๆ ช่างสุขใจ รวมทั้งยังโพสต์คลิปออกกำลังกาย และระบุว่าชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายทำงานหนัก ก็ต้องทำให้แข็งแรงขึ้น จะได้อยู่แบบมีความสุขไปนานๆ ออกกำลังทานของดีมีประโยชน์ หัวใจเบิกบาน อยู่ได้นานแน่นอนค่ะ